ผมไม่ได้ทำอะไรครับ ผมนั่งดมแอลกอฮอล์เฉยๆเนี่ย แอลกอฮอล์ ชื่นใจ สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับ รายการ ดูไปเหอะ นะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ติดตาม คนแก่อย่างพี่เบิร์ด <laughs> มันก็จะมีคลิปแบบบางทีก็จะมีคลิปแบบสนุกบ้างไม่สนุกบ้างยังไงก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยว ไปชมคลิปกันเลยครับผม Let's go นั่นแหละข้างหน้านั่นแหละข้างหน้าหนูอะ เสาอะเสานั่นแหละ
ตรงไหนอ๋ออ๋อ
เออนั่นแหละมันหลบหลังเสาน่ะเห็นแพมๆบ้าง แลบๆมาดำๆน่ะแพมๆอะ
อ๋อข้างหลังข้างหลังเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
หมอยพี่นะหมอย
<laughs>
เห็นแหละ เดี๋ยววงก็บีบ
ก็ มันมีดาบอะไรแลบออกมาไง
<laughs>
<laughs> ดำ
อ๋อ โอเคน้องเข้าใจผิด
ๆอืม
พี่นนท์หนูจะดูตรงเสานะ
อ๋อ
เม็ดเดียวเท่านั้นตาย
ใครมันอินเดียอ่ะ อินเดียอ่านจริงๆไอ้เหี้ย
อินเดียอาจนะมึงอะ
เดี๋ยวอาจคืออะไรนะ
ฮะบังไงบังอาจ
อ๋อ
มึงไปอยู่ไหนมาเนี่ยนนท์ ไอ้ที่ป่ายอ่ะไอ้เหี้ย
กูก็ไม่มีเวลาว่างไปกดเอฟเฟกต์ด้วยไอ้เหี้ย กูก็พยายามแล้วแต่กูกดไม่ได้ แอนเดีย อินเดียอาบ
อืม
พี่เต้มียาปะ
ไม่มีเลยค่ะไม่มีลูกมีอยู่กล่องหนึ่ง
มีอยู่ 2 เม็ดครับ
อ๋อ อ่ะ
อ่ะ ยากไหม ไอ้เต้มก็เลยดังไปเพื่อน
ไปแดกลำนะแนะนำไปแดกลำมันต้องแดกข้าวไอ้สัตว์แดกหยวกกล้วยก็ได้ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
สัตว์ ไม่เอาหรอก
ขอบคุณ
เบิร์ดชอบเบิร์ดชอบ เบิร์ดชอบ เบิร์ด
พี่รู้จักไลฟ์โค้ชเปล่า
พี่มันมา
อืม
ยิงมันลง
รู้จักไหมจ้าไลฟ์โค้ชอะ
ข้างบน
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
ฮะอยู่ตรงไหนอะ
มีคนมีคน
ไหนอะ
บ้านซื้อบ้านนี่มาแล้วมาแล้วข้างบ้านเขียวพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดข้างบ้านเขียว
อ๋อเจอแล้วอ๋อเจอแล้วมันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว
บ้านเขียวบ้านเขียวไง
มันเข้าไปแล้ว
ตีมาลูก
โอ้ปืนคำว่าปืนอยู่ตรงไหนเนี่ย
มันเข้าไปแล้ว
ตรงปอปลาลูก
อุ้ยมันมาอีกมีเพื่อนมันมา
อืม
อุ้ย
อ่ะวิ่งเล่นเลยทีเนี้ย
มีใครอยู่ข้างหลังเราไหม มีคนมา
ล้ม
ล้ม
โอ้ได้สกาโอเค
ตาย มีคนมาใหม่นะ ไม่มีเฮ้ย
เข้าบ้านไปแล้วเข้าบ้านไปแล้วบ้านเดียวกับน้อง
เดี๋ยวออกไปแล้วพี่ออกไปแล้วออกไปแล้ว
ยิงโคตรแรง ใส่
ตายใช่ไหม
ใส่เจาะเกาะแล้วก็ใส่ไอ้ตัวละครใหม่อะนกอะโอ้ยปืนแรงแป๊บเดียวยิงตายเลย
ยิ่งห่างยิ่งไกลอ่ะยิ่งห่างยิ่งแรง
พี่นนท์มาเอาสกาครับ
ยิงห่างยิ่ง
นะครับ
โอ้ย
แรง
อ่ะ
เฮ้ย อ๋อ
SKS นี่ว่ะ
ใครยิงวะน่ะ
อืมไอ ไม่ใช่พี่ไอปืนไอวูดวูดเทียนไม่รู้นะ
เฮ้ยมาละ
เพื่อนมันที่มันชุบลงมาเสร็จแน่
โอ้ยพี่จะล้ม
อ๋อ อุ๊ยอุ้ยเอ้ยสะโขบทำไมเนี่ย
ได้ศพไอมีสกานะพี่ ไม่ได้
อุ้ยพี่อายแป๊บนึงใจเย็นๆโอ้โอ้โห
ได้นะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่รีบ
มือลั่นรัว
ไอ้คนที่ใจเย็นนั้นน่าจะเป็นเรา
ไม่พี่ทุกคนต้องได้ลงมา
วงแรงเด้อ
แรงครับ
ทุกคนต้อง
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย
ได้ลง ได้ลงก็คือองค์ลง
พี่ได้ไปรอบนป้ายโฆษณานะ
เหรอเป็นพรีเซนเตอร์ป่ะ
ได้
<laughs> ไปคอยดูให้พี่โอ้ไม่ถึงวะ จะไปคอยดูลาดเราซะหน่อย
เอาให้พี่เข้าวงได้ ปลอดภัย เหลือสามเหรียญ
ก็คือเป็นในว่าถ้าใครตายก็คือไม่มีชุบแล้วนะ
ใช่
ไม่มีชุบแล้ว
หมดแล้ว
ฮะ
อ่าฮะ นั่น
อ๋อ
<laughs> โอ้ชีวิตกู
ไหนวะ
เฮ้ย
วิ่งเข้าบ้านอย่างมั่นใจ
แม่ง
ยิงไม่เคยโดนเลยเมื่อกี้นี้
เลิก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 ชุบก่อนนะไม่ไหวแจกไม่ไหวละ
เราต้องรีบเข้าวงใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ลูก
<laughs>
ไม่ต้องเข้ามาใหม่ครับ ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครับ
ช่อง
ผมก็มาแฮก็ฝากกดติดตามด้วยนะฮะขอบคุณครับ
ซ่องแห่งนี้
ทีนี้ การลดแรงนะฮะใครอยากลดแรงก็มาได้ครับแต่ว่าตอนนี้ที่เต็มครับขอบคุณครับ
นี่อันนี้คือช่องหรือซ่องนะ
ช่องครับ โอ้เกาะ
นี่คือ airdrop รถ
มีเกาะสามว่ะ
รถ
ลด น่าจะ50%แหละเท่าที่พี่รู้มา
รถ
What you know about me,
นั่นแหละข้างหน้านั่นแหละข้างหน้าหนูอะ เสาอะเสานั่นอะ
ตรง อ๋ออ๋อ
เออนั่นแหละมันหลบหลังเสาน่ะเห็นแพมๆมา แลบๆมาดำๆน่ะแพมๆอะ
หมอยพี่อันนั้นหมอย
เห็นแหละ เดี๋ยววงก็บีบ
ก็มันมีดาบอะไรแลบออกมาไง <laughs> ดำดำ
อ๋อ โอเคน้องเข้าใจผิด
อืม
พี่นนท์หนูจะดูตรงเสานะ
อ่ะอายกะโอ้ยพี่กลับมาได้ติดเคอร์ฟิวนอนด้วยนะ
อืม
อ๋อโอเค
ติดสัก20 วัน
โอ้โห หายเดินมา
พังแล้ว
เปียหมด
ขานอ่ะไปไหนไม่ได้ขานออกอย่างเดียวอ่ะ
แต่มึงทุบคันน่ะไอ้เหี้ย
ไม่มีตัวลงมา
ไม่รู้ว่าไม่เห็นเลยวะ
อุ้ย
ฮะเอาอะไรวะ
ตกใจพี่เบิร์ด
อืม
ว่าแต่เราตกใจแล้วเหรอ
เห็นตกใจ โอ๊ยไอ้เหี้ย
ใครวิ่งอยู่บนบ้านกูวะ
ไม่ใช่กู
บอกใช่น้อง
แบบกูเมื่อกี้เนี่ยตกมีตัวว่ะ เอาหน่อยดิได้เอาหน่อยดิ
เนี่ยเนาะ มันหลุดลงไปแล้ว
ล่วงข้างล่างแม่งเลยว่ะ
ปืนชาร์จไปนำอะไรวะ
โอ๊ยโอ๊ย
อ้าวล้มไอ้สัตว์
ลงข้างบนข้างบนข้างบนวัด
มาแล้วมาแล้ว
เจ็บ อยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่
เข้าบ้านไปแล้ว
ล้มล้มพี่
หลังมาอีกตีหนึ่ง
โอ้โอ้โอ้เต้เอ้ย
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
มียาปะขอยาหน่อยเลือดไม่มี
ไม่มีหรือผมยังไม่เจอเลยยา
โอ้ยหลังเรือผมอยู่ตรงเรือผมเลย345เนี่ย
อายเจ็บแต่ยางตอนนั้นอะ
แตกแล้วพี่
หลังเรือไหนอ่ะเบิร์ด
สามสี่ห้า
หลังเรือ 345
เดี๋ยวผมก็อยู่ไม่เห็นมีเลย
ไม่เกมอยู่หลังเรือ
ไม่เห็นมีเลยเหรอ
เกมอยู่หลังเรือเนี่ยหลังเรือเนี่ย
หนีไปแล้ววะ ไม่มีอ่ะ
มา
อยู่นั่นไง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 
ไม่เห็นอ่ะ
ไหน
นั่นไงนั่นไงนั่นไง มีระเบิดปาไหม ผมไม่มียาผมยิงมันไม่ได้
ผมก็ไม่มีเลยเนี่ย
ต้องอุบอย่างเดียวเลย
ต้องวิ่งล่อวะ
โอ้ย
พอแล้วเข้าเลย
เอาอะไรไม่มียาใครก็ไม่มียาอะไรสักคนนึง
โอ้ยผมล้มจริงๆด้วย โอ้โนโอ้โน
ไม่ยาโอ้ยใครมาก่อน
เรียบร้อยไอ้เหี้ย
ผมไม่มีอะไรเลย
โอ้ยเยอะ
ติดหน้าต่างอ่ะติดกรประตูไม่ขานไม่ไป
แม่งวับไอ้ตัดแม่งวับ
อ้อยมันไปนู่นแล้วนี่ว่า ไอเห็นมันแล้วพี่แป๊บ
จะแตกจะแตก แตกหมด
แตกแตกแล้วพี่
ปี๊ด
โอ้
ปี๊ดเลยใช่ไหม
ปี๊ดเลย โอ้รักษาเบิร์ดไว้ไม่ได้ขอโทษที
ไม่เป็นไรผม
ดูของบอส
พี่ตรงในนี้มีบาเลต
ไม่เป็นไรผมห้าวเอง
ผมทำเต็มที่แล้ว
ผมปีนหน้าต่างเพื่อจะไปยิงไอ้หลังเรือแล้วก็โดนไอ้ตรงนั้นยิง
ไม่เหรอ อ๋อ
เม็ดเดียวเท่านั้นตาย
ใครมันอินเดียอ่ะ อินเดียอ่านจริงๆเหี้ย
อินเดียอาจนะมึง
เดี๋ยวอาจคืออะไรนะ
ฮะบังไงบังอาจ
อ๋อ
กูไปอยู่ไหนมาเนี่ยไอ้นนท์
<laughs>
ไอ้ที่ป่ายอ่ะ เนี่ย
กูก็ไม่มีเวลาว่างไปกดเอฟเฟกต์ด้วยไอ้เหี้ย กูก็พยายามแล้วแต่กูกดไม่ได้ แอนเดีย อินเดียอาบ
อืม
พี่เต้มียาปะ
ไม่มีเลยค่ะไม่มีลูกมีอยู่กล่องหนึ่ง
มีอยู่ 2 เม็ดครับ
อ๋อ อ่ะ
อ่ะ ยากไหม
โอ้โห
ไอ้เต้มก็เลยดังไปเพื่อน
ไปแดกลำนะแนะนำไปแดกลำมันต้องแดกข้าวไอ้สัตว์แดกหยวกกล้วยก็ได้ไอ้เหี้ย
เอาสัตว์ ไม่เอาหรอก
บริษัท
เบิร์ดชอบเบิร์ดชอบ เบิร์ดชอบ เบิร์ดใจ
ผมบอกวันนี้ได้คอนเทนต์เยอะเลยวันเนี้ย
อุ้ยพี่ไอเก็บอันนี้พี่มา
อะไรอ่ะ
ไอปอกปืนอะ